สวัสดีค่ะพี่ตั้มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอพี่ตั้มเนี่ย
พี่หนูอยากดูบอลน่ะ มีใครมีบัตรให้หนูไหมหนูขอบัตรหน่อย
แล้วกินอ่ะ
เดี๋ยวไปสั่ง
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่คือได้บัตร
<laughs> ได้สติกเกอร์ <laughs> เขาบอกว่าโถพี่ไอซ์ถ้าได้บัตรแล้วถ้า react หนูแบบขอบคุณค่ะแค่นี้นะ <laughs> react หนูไม่น่าใช่อย่างเงี้ย
มันน่าจะกระโดดโลดเต้นในวีไอดู
พี่ฮินเขาบอกว่าให้พี่ฮินเปย์
บัตรหมดแล้วครับบัตรบัตรหมดแล้วครับ เอาของพี่ไปล่ะ
เอามา
แต่ว่าไปถ่ายแทนพี่อ่ะโอ้ยคนเปย์ดอกไม้เยอะจังอะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เอาก็ผีไม่กินเองอ่ะ
พี่ไอซ์กับพี่วลิศ
ไม่กินเองอ่ะ
เอาน้ำเปล่าขวด เอาน้ำแข็งด้วยครับ
อุ้ยพี่พี่ให้เยอะจังขอบคุณค่ะ พี่พี่ให้ดอกไม้เยอะจังอะดอกกุหลาบ
เปลี่ยนจากดอกไม้เป็น
เป็นบัตร
เป็นบัตร
บัตรดูบอลได้ไหมคะเปลี่ยนจากดอกไม้
แต่บัตรใบละหลายพันแล้วนะ
พี่หนูขอพี่พี่พี่ต่อพี่ไอต่อซ่า หนูอยากได้บัตรดูบอล เออบัตรหมดโควต้าแล้วค่ะโควต้าไม่ถึงหนู
อะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs> พี่เขาไปทำงานกันไงหนูอ่ะหนูไม่มีแบบ หนูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนูไม่มีการไม่มีงานทำอ่ะเขาก็เลยไม่ให้หนูไป หนูทำอะไรไม่เป็นพี่วลิศเข้ามาดูทำไมเนี่ย
โอ้ยทำไมเขาส่งเขาส่งให้เยอะจังอะ
อุ้ยพี่ขอบคุณค่ะสั่งบัตรเผื่อไปด้วย
ปลอบใจไง
ส่งให้เป็นร้อยเลย
จะไปเป็นกว้างขามคอน้องบอกพี่พี่พี่ต่อหนูอยากได้บัตรบัตร บัตรไปดูบอลนะไม่ต้องพูดอะไรพี่วลิศ พี่อะบัตรดูบอลหาได้จากที่ไหนอะคะ แต่หนูไม่มีตังค์ซะด้วยอุ้ยพี่แม็กซ์สวัสดีค่ะขอบคุณมินิมา
บัตรสามพันอะ
พี่วลิศอย่าหนูไม่อยากยินเสียงตัวเองอะ หนูไม่อยากได้ยินเสียงตัวเองอะหนูไม่ชอบ ปลอมเป็นแมวเข้าไป แมวตัวใหญ่ขนาดนี้
เออ
พี่เขาให้ บัตรแล้วมีอะไรไปแลกเปล่ามี มีอะไร มี
เดี๋ยวหนูเต้นเต้นโชว์
หาแฟนเป็นนักบอลไงเฮ้ยเฮ้ย เราต้องทำอันนั้นแล้วแหละเขาเรียกว่าอะไร ทำ ทำอะไรนะ ลงมือ
ขนาด
ลงมือ
ขนาดเนยยังซื้อเองอะ
นิก พี่นิกออกกองถ่ายคลิปป่ะใช่ค่ะ หน้างานเลยมีบัตรผีจริงเหรอคะบัตรผีเท่าไหร่อะคะ
สามพัน
จริงเหรอโอ้ไม่มีตังค์ซื้ออยู่ดีอะ ไม่มีตังค์ซื้ออยู่ดี
แต่แต่บัตรร้อยเดียวน่าจะขายประมาณสักพันหนึ่งหรือห้าร้อยเนี่ย
น้องใด
บ้ามาก
ให้พี่นิกกี้ไลฟ์จัดรายการหาคู่ให้หน่อย
พี่กาวรวยแล้ว
ใช่
หาคู่ให้ใครอะคะ
ตอนตอนบัตรแมนยูอ่ะผมจะซื้ออ่ะคิดแล้วคิดอีก
นี่ไงบัตรแมนยู
ไม่ซื้อดีกว่า
สั่งทำไมเนี่ยหนู
ไปหาเอาหน้า
ครับ
อิ่มแล้ว
งาน
เออผมไปหาหน้างานนะ
กูไปตั้งแต่สิบโมงอ่ะกูได้บัตรหกโมงเย็นอ่ะ
น่ามากอุ๊ยขอบคุณค่ะพี่ดิ
จริงอ่ะ
จริง
วขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปเก็บขวดแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวมาซื้อให้
รู้ป่ะกูซื้อบัตรเท่าไหร่หมื่นสอง
เอ้ย พี่เขาบอกจะไปเก็บขวดมาซื้อบัตรให้หนูอ่ะพี่ไอ
เออ ก็เก้าพันอ่ะตอนแรกของผมอ่ะ
อุ้ยทำไมของพี่ไอมี
ก็บัตรเก้าก็บัตร
ใครสั่งใคร
มี
อ๋อบัตรหมื่นห้า
สั่ง ใครไม่กินลูกชิ้น
บัตรหมื่นห้ามันมาขายกูหมื่นสอง
แต่ของใดได้กินอยู่นะ
อยากกินแบบนี้สั่งเพิ่มได้ไหมอะ
ของผมบนดอยเลยอ่ะ
อยากกินผัก
กูนั่งตรงกลางอ่ะ
ลวกผัก
จริงอ่ะ
นั่งกับพวกดาราพวกดาราพวกนักเต็มเลย
พี่คะ มีลวกผักบุ้งไหม ลวกผักบุ้ง
โคตรราคาแม่งโคตรแบบ
ขอบคุณค่ะ
รวยอ่ะ
มีใครมีบัตรบอลไทยไหมคะ ร้อยเก้าเก้าอุ้ยพี่ฟ้าขอบคุณค่ะ หัวกินข้าวโชว์ อะไรจ้าพี่หิน
ใช่ใช่กระแสมาแรงมาก
กระแสอะไรอ่ะ
ไฟฟ้าไงแรงสูงเลย
ชอบอ่ะ
หน้างานสูงแน่เพราะทีมชาติกระแสแรงมาก อุ้ยฟ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เมื่อวานใครยิงประตู
สุพนัท
นี่
ทำไมถึงจำได้
เมื่อวานมันไปอามาเนยมาแล้ว
หนูไม่รู้นะว่ามัน ว่าไอเนยอะไรนะ
ฮะแต่หันมาพี่ทำไมพี่ไม่เกี่ยว
โอ้พี่ฟ้าเยอะจังเลยอ่ะ
เนี่ยเขาให้ปลอบใจไงไปซื้อ
ขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ เขาให้ปลอบใจไปซื้อใช่ไหม
ไปซื้อเอา
ไปซื้อเอา
ยังไม่ได้ครึ่งตัวมั้ง
อืม <laughs> ใช่สิ
ได้สักสี่สิบบาทมั้ง
ไม่ถึง
ไง
นั่นเขาเอาตังค์ออกมาได้จริงๆปะ
สละ ได้จริงค่ะพี่ไอ
พินเคยรอปะ
พี่พี่พี่หินบอกว่าถ้าหนูจะไปหนูต้องถ่ายแทน หมดแล้วอะค่ะ มีคนหวัดดีพี่หิน
เปล่าพุงเลย
สวัสดีค่ะ ถ้าพี่หินต้องสละให้หนูหนูต้องไปถ่ายคลิปแทนนะคะ ซึ่งหนูไม่สามารถ ถ่ายสำเนาตั๋วเข้าไป พี่เขาบอก
เราก็ไปนั่งด้วยกันนั่งแบบ
นั่งตักกันอะ นั่งเบียดพี่ไออะ
ไม่ได้นี่มันสแกนเลย
เออไอก็ไม่ได้ไปด้วย
มากเลย
ป้าอยากดู
ไม่ไม่ไป
อืม พี่นิกกี้ก็ไม่ได้ <laughs> พี่นิกกี้ก็บอกไม่ได้
ตอนนี้บัตรหมด
แบบมันหมดครับ
ขอขอสักสองสามวันอ่ะอาจจะได้อยู่
หนูไม่รู้หนูบอกพี่หินอยู่อ่
เอา
พี่หินไม่บอกให้อ่ะ
บอกอะไร
บอกพี่หินว่าหนูอยากไป
แล้วบอกพี่แล้วได้แล้ว
เออบอกไอ้บ่าวแล้วได้อะไร
เอาเผื่อพี่วริศพี่หินไปบอกให้ไง
บอกใครอ่ะ
บอกพี่นิกกี้
พี่นิกกี้หาไม่ได้
พี่นิกกี้ยังหาอยู่เลย
มีไหมแบบว่าผู้ใหญ่ใจดีอ่ะมีไหม
อืมหนูอยากไปดูอ่ะ
ซื้อบัตรผีให้น้องไหนหน่อยมีไหม
แล้วบัตรผีแล้วเข้าได้เหรอ
เข้าได้พี่มันคือบัตรจริงแต่ว่าก็เอามาอัพราคา
อ๋ออย่างงี้เรียกบัตรผี
ใช่ ก็เหมือนกับบัตรคอนเสิร์ตนั่นแหละที่แบบซื้อมาแล้วมาอัพราคาหน้า อร่อยเหรอ
พี่เขามาดูอะไรกันเนี่ย
ฮะ
เขามาดูหนูกินข้าว
นี่เขาบอกว่าไปแทนพี่เลย
พี่พี่อย่าไปตามอะไรอ่ะ พี่วาลิศ พี่วาลิศ
เปลี่ยนเป็นบัตรดูหนังกับผม บัตรหอแต๋ว
หนูดูแล้วหอแต๋วแตกหนูดูแล้วพี่เพียว ดูคนสวยหนูอยากได้บัตรอ่ะ
เฮ้ยก็กินกันหมดแล้วนะ กินกันหมดแล้วนะติดโซเชียลเหรอ <laughs> นี่เป็นไงติดโซเชียลเหรอ อร่อยว่ะ
เนาะสั่งอีกสิ
อิ่มแล้ว น้ำน้ำมันอร่อยมาก
เขาบอกว่าระดับพี่นิกกี้
โอ้โห
ใช่ครับระดับพี่นิกกี้นี่แหละไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวไว้มาแถวนี้มากินอีก อันนี้ก็น่ากิน ข้าวหน้าไก่
พี่วาลิศทำอะไร
ร้อนมาก
ใจเย็นๆนะทุกคนหนูใกล้เสร็จแล้ว หนูอิ่มแล้วเนี่ย
โกบอยก็ไม่ได้กันนะ เอฟ ซี บอกว่าไปซื้อโกบอย
ไม่ได้โดยโกบอยก็เป็นแค่ของโกบอยอะอะ
เออมีใบเดียวด้วย
พี่นิกกี้เขาไม่ให้หรอ พี่วาลิศบอกว่าพี่นิกกี้มีให้ หนูอยากไปช่วยพี่ๆทำงานค่ะ
เออหนูกินก่อนเร็วหนูกินก่อนหนูกินก่อน
โอเค หนูเป็นคนตั้งใจทำงานมากเลยนะ
คนดูร้อยกว่าเลย
คนดูเท่าไหร่ โอ้เป็นร้อยเลยอ่ะ
ก็ เอฟ ซี พี่หินกับพี่วลิศทั้งนั้นนั่นแหละมาดูหนูอ่ะ
ไม่ต้องพูด อยากกินอะไรอีก
เก็บตังค์ไว้ก็ได้นะคะหนูเรียบร้อยแล้ว
แค่เนี้ยเหรอ
โอ้ไดเปลืองกินได้หมด
น้อยจังไหน
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอยากกินทิ้งขว้างมันของมีค่า
อิ่มแล้ว ขอแฟนเนยสิใครแฟนเนยอะใครแฟนเนยพี่วลิศใครแฟนเนยไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก
ไอเนยยังไม่มีแฟนเลย
อืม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 
รู้
อืมอืมพี่โต้ง
ใคร พี่โต้งเหรอ
ใช่
พี่โต้งพี่โต้งจริงปะเนี่ย
จริงจริง
พี่โต้งสวัสดีค่ะพี่โต้งคิดถึงพี่โต้งจังเลย
สวัสดีครับ
พี่โต้ง
พี่โต้ง
พี่โต้งไปไหนแล้ว
พี่โต้งยังอยู่ไหมเนี่ย
โอ้ยแต่ โยเขาตุ้มดูทุกวันเลยชอบตุ้มดู
อุ้ยนี่ไงพี่โต้งพี่โต้งไม่ฟอ TikTok กันเลยนะ
อะไรนะไม่พอ TikTok
<laughs>
พี่โต้งอยู่ไหนครับ
พี่โต้งขึ้นไลฟ์ด้วยกันไหมคะ <laughs> พี่ฮินบอกพี่โต้งจะต่อยหนู <laughs> เออพี่โต้งไปแล้วมั้งพี่ใหญ่ไม่ดีครับ
ไม่ดีครับคืออะไร
ไม่ขึ้นไร
หมายถึงขึ้นไลฟ์หรือเปล่า
อ๋อ
ไม่ดีครับ
พี่โต้ง
ไม่รู้ไม่รู้จะพูดอะไรไม่กล้าพูดกลัวหลุด
มึงเรียกเรียกให้มันมีแบบคำจะพูดบ้างไม่ใช่เรียกพี่โต้งนะหายไป
เอาก็เรียกพี่โต้ง
กินข้าวหรือยังคะ
พี่โต้งกินข้าวยังคะหนูกำลังรับประทานอาหารอยู่นะคะตอนนี้
โอ้ยคน
อยู่แถว
คนฟอไดเต็มเลยอ่ะ
อยู่แถวไหนก็ไม่รู้ค่ะ
เอ๊ะ
โอ้ยโหพี่โต้งอ่ะพี่โต้งพี่โต้งไอตัดหน้าม้าใหม่ด้วยพี่โต้ง
น่ารักไหมคะ
พี่โต้งไอตัดหน้าม้าใหม่ด้วย
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
ติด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 
พี่โต้งเห็นหน้าม้าไอไหม
พี่ไอต้องเต้นเพลงนี้ค่ะอย่าแซวผมหน้าม้าหนูพี่ต้องเขาออกแล้วมั้ง
ทำไม เออพี่โต้งหนีไปแล้ว
ครับ
ครับโอ้โห
โอ้โหพี่ต้องเย็นชาจังเลยอ่ะพี่ต้อง
โอ้โห ไรเยื่อใยมาก
ครับครับครับนี่แปลว่าอะไร
เออครับแปลว่าอะไร
พี่ต้องทำไมคุยกันแบบไร้เยื่อใยจังเลยอ่ะ
พี่ต้องบอกมึงคือใคร
เออพี่ต้องบอกมึงเป็นใครวะ
ไหนไปเร็วต้องไปถ่ายงานแล้ว
ได้ได้เก็บจังเลยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวมันจะไปแล้ว
หาบัตรให้ได้ด้วยครับ
ถ้าพี่ผิดถ้าอุ้ยขอโทษค่ะพี่
วันนี้ไอ้น่ารักวันนี้ก็หล่อนี่สมกันจัง
เย่เย่เขาบอกว่าวันนี้พี่ไอซ์น่ารักพี่วริศหล่อเหมาะสมกันมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่งงานเลย
อุ้ย
หนูขอเป็นเพื่อนเจ้าสาว
ขอ ขอตังค์แต่งงานได้ไหมคะสามร้อยเอาสองร้อยยี่สิบ
ถ้าถ้า ไหนของฝากไปเที่ยวออสมา พี่ FC เขาทวงของฝากอ่ะพี่ไอ
ได้ค่ะ
เขาพี่วลีเก็บยอดหญ้าที่ออสมาแล้ว
ยอดอะไรนะ
เดี๋ยว ยอดหญ้า
ยอดเลย
ยอดหญ้าที่ออสเตรเลีย เดี๋ยวส่งให้บ้านละเส้นละเส้น
ยอดอะไรนะ
ยอดหญ้า
คุณบูลลี่นะ
แล้วผมบอกแล้วผมฝากเก็บยอดหญ้าที่ออส
ยอดย่า
ก็ยอด
ย่า
ยอดหญ้า
ยอดยาก
ยอดย่า
บูลลี่อ่ะ
ขออีกหนึ่งคำขออีกหนึ่งคำ
เอ้า
โอ้ยยังไม่อิ่มก็กินต่อสิ
ติดโซเชียลไว้กินไม่ติดเลยนะ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วค่ะ ยินยอดอะไรนะ
ยอดหญ้า
ที่ธนาคารที่ห้องน้ำ
ถ้าพี่ๆคนไหนใจดีสามารถ ซื้อบัตรผีให้หนูได้นะ
หรือมีใครปล่อยไหมอะอยากได้
เออมีใครปล่อยไหมคะแบบ
ใช่ป้าอยากดูมาก
ฟ้าพี่ไออยากดู
อร่อยเนาะ
พี่หิน เฮ้ยเข้าด้วย หนูซื้อลิปดีกว่าหนูไม่ได้เอาลิปมาซื้อลิปมันก่อนปากแห้งเลย ใช่ค่ะออกกองงานค่ะวันนี้อุ้ยยุงกัดหนูดู มีบัตรจริงหรอมีบัตรจริงหรอนัดมีบัตรจริงหรอ มีอะไร หนูแลกอะไรล่ะให้หนูแลก
เนี่ยจริงอยู่ เนี่ยจริงอยู่
พี่วลีขอบัตรให้หนูหน่อย
ฮะ
ขอบัตรให้หนูหน่อย
อย่าไปตามใจมันมากครับ เอฟ ซี ไปขอพี่เคิลเลย
พี่ขึ้นปล่อยบัตร
พี่เคิลที่แสนดีของน้องๆอ่ะ
พี่ขึ้นปล่อยบัตร เอ้ากิฟหาย
ติดอยู่กับหัวบอกคลิปหาย
อยู่ร้านไม่หายอันนึง หายหนึ่งชิ้น
เอฟ ซี อย่าไปตามใจมาก
ไปดู ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปดูกิฟก่อน หนูลืมกิฟแน่เลย เอาเอาแอบซื้อหนมอีกแล้วไม่ไม่หนูไม่ได้ซื้อขนมนะ